สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เจอกับครูเมย์ พัฒานิตนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่หก คาบเรียนวันนี้เป็นคาบเรียนประจำวันที่ เจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือประจำวันนี้เลยนะคะ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม ใครยังไม่ได้กดไปดู กดไปดูในช่อง YouTube ของโรงเรียนเราได้เลยนะคะ ชื่อช่อง YouTube ว่าโรงเรียนนุชนาถอนุสรณ์ไปกดเลือกเรียน อี พี ที่ยังไม่ได้ติดตามหรือว่ายังไม่ได้เข้าไปเรียนนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนเนาะ ส่วน อี พี นี้นะคะ เป็นการเรียนสืบเนื่องต่อจาก อี พี ก่อน แต่คลิปวิดีโอนี้จะถูกอัปโหลดไว้ในหน้ากลุ่มนะคะ กลุ่มของเรามีชื่อว่า ปหก ลลจุดนุชนาถอนุสรณ์เพื่อนของเราคนไหนที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่ม ไปไปกดเชิญเพื่อนได้เลยนะคะ เราจะได้เรียนไปพร้อมกัน เราจะได้เรียนทันกันเนาะ ในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนในเรื่องของพุทธสาวกค่ะ และชาดก พุทธสาวกคือใคร พุทธสาวกคือพระผู้สืบทอดพระพุทธศาสนาที่เป็นเพศชาย ได้แก่ภิกษุสามเณร ส่วนอีกคำหนึ่งที่นักเรียนจะได้ยินคู่กันอยู่เสมอก็คือ พุทธสาวิกา พุทธสาวิกาคือพระผู้สืบทอดพระพุทธศาสนาเหมือนกัน แต่เป็นเพศหญิงนะคะ เช่นแม่ชี พุทธสาวกค่ะ ที่ครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ เราอาจจะเคยเรียนผ่านๆมาแล้วบ้างเนาะ องค์แรกเลยก็คือพระราหุล พระราหุลเป็นสามเณรองค์แรกในพระพุทธศาสนาค่ะ มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีความกตัญญู สอง พระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะเป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้านะคะ ผู้เป็นเลิศด้านอิทธิฤทธิ์ สาม พระสารีบุตร พระสารีบุตรเป็นพระอัครสาวกเบื้องขวา ผู้เป็นเลิศด้านปัญญา สี่ พระอัญญาโกณฑัญญะ พระอัญญาโกณฑัญญะเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนานะคะ ต่อไปค่ะ พระราธะ วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดในในเรื่องของพุทธสาวกตัวอย่างนะคะ ก็คือพระราธะ พระราธะได้ชื่อว่าเป็นผู้ว่านอนสอนง่าย พระพระราธะเป็นใครนะคะ ไปดูประวัติคร่าวๆของพระราธะได้เลยค่ะ พระราธะเกิดในตระกูลของพราหมณ์ เมื่อย่างเข้าสู่วัยชราถูกภรรยาและบุตรทอดทิ้ง ไร้ที่พึ่งพาต้องมาอาศัยอยู่วัดเวฬุวัน พึ่งข้าวก้นบาตรประทังชีวิต ต่อมาราธะพราหมณ์ปรารถนาจะอุปสมบท แต่ไม่มีผู้ใดอุปสมบทให้ ทำให้เกิดความทุกข์ใจ ร่างกายซูบผอม พระพุทธเจ้าทรงเห็นจึงได้ตรัสถามจนจนทราบความ พระพุทธเจ้านะคะ รับสั่งถามพระภิกษุในวัดเวฬุวันมหาวิหารว่า พระภิกษุรูปใดระลึกถึงบุญคุณของราธะพราหมณ์ที่เคยทำไว้บ้าง พระสารีบุตรที่อยู่ในที่ประชุมนั้นกราบทูลว่า ราธะพราหมณ์ผู้นี้เคยใส่บาตรในขณะออกบิณฑบาตด้วยข้าวทัพพีหนึ่ง พระพุทธเจ้าจึงให้พระสารีบุตรเป็นผู้อุปสมบทราธะพราหมณ์ด้วยวิธียัตติจตุถกรรม ยัตติจตุถกรรม เป็นการอุปสมบทโดยการใช้มติของสงฆ์ในการรับเข้าอุปสมบท ซึ่งพระราธะถือว่าเป็นพระภิกษุรูปแรกที่อุปสมบทด้วยวิธีนี้ เมื่อพระราธะอุปสมบทแล้ว พระราธะได้น้อมรับโอวาทของพระสารีบุตร ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ไปปฏิบัติอย่างอ่อนน้อม เชื่อฟังด้วยความเคารพจนบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ถึงแม้พระราธะจะอุปสมบทอยู่ในช่วงวัยชราแล้ว แต่ก็เป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย แนะนำสั่งสอนหลักธรรมอย่างไรท่านก็ปฏิบัติตาม ไปดูคุณธรรมที่ควรนำไปเป็นแบบอย่างนะคะ ของพระราธะ พระราธะเป็นผู้ว่านอนสอนง่าย ปฏิบัติตามคำแนะนำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ ด้วยความเคารพ นักเรียนสามารถนำคุณธรรมนี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้ ก็อย่างเช่น นักเรียนเป็นผู้ว่านอนสอนง่ายของพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายนะคะ นำคุณธรรมข้อนี้ไปปฏิบัติตามด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ไปทบทวนความรู้ในเรื่องของพุทธสาวกกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปขึ้นเรื่องของชาดกเนาะ พระราธะเกิดในตระกูลพราหมณ์นะคะ ไปอาศัยอยู่ที่วัดเวฬุวันพึ่งข้าวก้นบาตร สาเหตุที่ไปอาศัยอยู่ที่วัดเวฬุวัน ก็เนื่องจากว่าภรรยาและบุตรทอดทิ้งนะคะ หลังจากนั้นราธะพราหมณ์อยากอุปสมบท แต่ไม่มีใครอุปสมบทให้นะคะ จนพระพุทธเจ้าตรัสถามนะคะ สุดท้ายมาก็ผู้ที่อุปสมบทให้ก็คือพระสารีบุตร ซึ่งสามารถระลึกถึงคุณของราธะพราหมณ์ที่เคยทำไว้นะคะ อุปสมบทด้วยวิธียติจตุถกรรม ยติจตุถกรรม คือการใช้มติของสงฆ์ในการเข้ารับอุปสมบทนะคะ ถือว่าเป็นพระภิกษุรูปแรกเลยที่อุปสมบทด้วยวิธีนี้ ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชาดกค่ะ ชาดกคือ เรื่องราวการบำเพ็ญเพียรของพระพุทธเจ้าในอดีตชาติ ที่พระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมเทศธรรมเทศนาให้กับพุทธสาวกได้ฟัง ซึ่งมีข้อคิดที่สามารถนำมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตได้นะคะ ดังชาดกในเรื่องต่อไปนี้นะคะ ชาดกพูดง่ายๆก็คือว่า อ่าเป็นนิทานเนาะที่มีข้อคติสอนใจนะคะ ชาดกเรื่องทีฆีติโกศลชาดก เจ้าชายผู้กล้าหาญนะคะ ในอดีตกาลมีเมืองกว้างใหญ่ชื่อว่าเมืองพาราณสี ปกครองโดยพระเจ้าพรหมทัต พระองค์หวังขยายอาณาจักร จึงยกกองทัพไปโจมตีเมืองต่างๆ รวมทั้งเมืองของพระเจ้า ทีฆีติโกศลราช ฝ่ายพระเจ้าทีฆีติโกศลราชเมื่อทราบข่าวว่าจะถูกโจมตีเมือง จึงพาพระมเหสี ปลอมตัวหนีไปอยู่นอกเมือง จนพระมเหสีทรงพระครรภ์และประสูติพระราชโอรสพระนามว่า ทีฆาวุกุมาร ต่อมาพระเจ้าทีฆีติโกศลราชและพระมเหสีถูกพระเจ้าพรหมทัตจับตัวได้ และถูกจับมัดแห่ประจานไปรอบเมืองก่อนที่จะถูกประหารชีวิต พระเจ้า ทีฆีติโกศลราชทรงเห็นพระราชโอรสแฝงตัวอยู่ในกลุ่ม จึงตรัสออกมาลอยๆ สอนไม่ให้จองเวรว่า จงเห็นแก่ยาว เจ้าอย่าเห็นแก่สั้น เวรทั้งหลายย่อมไม่ระงับเพราะเวร เลย แต่ย่อมระงับได้เพราะไม่จองเวร ทีฆาวุกุมารผู้ซึ่งหวังจะกลับมาเยี่ยมพระราชบิดา และพระราชมารดาได้เห็นสภาพดังกล่าวจึงคิดแก้แค้น เมื่อพระเจ้าทีฆีติโกศลราชและพระมเหสีสิ้นพระชนม์ ทีฆาวุกุมารจึงแฝงตัวเข้าไปในวังของพระเจ้าพรหมทัตในฐานะนักดนตรี ด้วยความสามารถและความเฉลียวฉลาด ทีฆาวุกุมารจึงเป็นคนสนิทของพระเจ้าพรหมทัต วันหนึ่งพระเจ้าพรหมทัตได้เสด็จออกประพาสป่า โดยมีทีฆาวุกุมารตามเสด็จ พระเจ้าพรหมทัตทรงหยุดพักและบรรทมหลับ ทีฆาวุกุมารได้โอกาส ที่จะปลงพระชนม์พระเจ้าพรหมทัตเพื่อล้างแค้นและชิงบ้านเมืองคืน คิดได้ดังนั้นจึงเงื้อพระขรรค์ขึ้นหมายจะปลงพระชนม์พระเจ้าพรหมทัต แต่เมื่อนึกถึงคำสอนของพระราชบิดาก่อนถูกประหารชีวิตว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร จึงลดพระขรรค์ลงและคิดว่าไม่ควรทำลายคำสอนของพระราชบิดา ในรูปนะคะ ในรูปทีคีติโกศลชาดกเจ้าชายผู้กล้าหาญในรูปเป็นเป็นช่วงเวลาที่ทีคาวุกุมารคิดจะปลงพระชนม์พระเจ้าพรหมทัตนะคะ ข้อคิดและคุณธรรมจากชาดกเรื่องนี้ก็คือการรู้จักให้อภัยเชื่อฟังคำสั่งสอนของบิดามารดา และมีสติยับยั้งชั่งใจในการทำบาปจะทำให้ชีวิตมีความสุข และก็คำหนึ่งที่เราได้ยินมาตลอดก็คือเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการเรียนในเรื่องของพุทธสาวกและก็ชาดก ตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนฟังนะคะ ส่วนงานที่คุณครูจะมอบหมายให้นักเรียนในบทเรียนนี้ ให้นักเรียนไปทบทวนนะคะ ไปอ่านในเรื่องของชาดก และ พุทธสาวกที่คุณครูได้สอนตั้งแต่ต้นคลิปมา แค่นี้นะคะ ไปทบทวนไปอ่านฟังอีกหลายๆรอบได้เลยนะคะ ส่วนงานเป็นชิ้นที่ให้ที่ให้ทำไม่มีนะคะ อ่าแล้วเราเจอกันในคลิปถัดไป ในชั่วโมงวัน พฤหัส นะคะ ไปเจอกันในคลิปนั้นว่าจะเป็นการเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร ไว้เจอกันค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ